แซ่บบ่
เคยเคี้ยวเว้ย
เคยเคี้ยวเนาะ เคยเคี้ยวกัน กินข้าวแล้วต้องเคี้ยวหมากแม่นบ่ ใส่เบิ่งแขน เบิ่งมือดูนี่ มือคนสิถืกเลขตัวนี่ มือคนสิถืกเลข <laughs> นี่ เบิ่งขา ขา <laughs> โอ้ ขาเพิ่นงามเว้ย นี่ขาเพิ่นงาม <laughs> ขาเพิ่นงาม <laughs> ขาเพิ่นงาม
แม่พัดว่าหลวงปู่ถามหา
บ่ หลวงปู่ถามหา
แม่พัดมาบอก
ขาเพิ่นงาม
ใจแห้ง